รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าของวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับ ผมป้าจะหมดงามนะครับ ออกมา ขอสนิมนะครับหลังจากหยุดไปหลายวันครับหยุดไปหลายวันนะครับพี่น้องครับผมหยุดไปเป็น เอ่อ เกือบอาทิตย์ช่องอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ สองสัปดาห์ เพราะว่าผมกลับไปบ้านนะครับแล้วก็ ป้าจะหมดแดงนะครับไปให้พ่อกับน้อง ได้ต่อนะครับแถวแถวบ้านนะครับเพราะว่าแถวบ้านตอนนี้นกก็เริ่มคึกขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมก็ กลับไปบ้านไปเห็นนก คึกไล่ตัวนะครับมีไม้ เลี้ยวตันก็มีนะครับแล้วก็เสียงดีๆไล่ตัวนกเริ่มคึกขึ้นมานะครับใต้ป่าแถวบ้าน ผมก็เลยเอาจำมดแดงไว้ให้พอกับน้องนะครับเลี้ยงที่บ้านเพื่อได้ออกต่อนะครับ ผมก็มากับจำมดน้ำนะครับวันนี้เลือดจำมดน้ำ กับจำมดดำนะครับจำมดดำยังไม่พร้อมนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมขึ้นจำมด งามมาแล้วนะครับพี่น้องครับเตะ สายไฟนะเสาไฟนั่นนะครับ นะครับพี่น้องครับ จะมานำอยู่ข้างบนนั่นนะครับ ตรงนี้มีนกไม้นกไม้นี้มีนกเสียงดีนะครับพี่น้องครับผมมาผมมา ฟังไว้ ตัวนะครับผมเคยได้ไปตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เสียงดีมาก วันก่อนถ้าพี่น้องจำได้การไล่เดือนเลยนะครับ ผมมาตั้งนั่งกิน ไก่ตอด เนี่ยไก่กลางฟุตบาทเนี่ยครับกลางฟุตบาทข้างหน้าผม ผมนั่งกินตรงเนี้ยนั่งกินพอนั่งไม่ได้สักห้านาทีนะครับไม่ได้สักห้านาที แต่ว่าน้ำเรียกนกปลามาแล้วก็ลงเยียบเลยนะครับลงมาจากไส้ไฟเรงไส้ไฟข้างบน <laughs> ลงมาเยียบ ไม้ตรงนี้แหละครับไม้ตรงนี้ตึงผมผ่านมาผมได้ยินอีกตัวนะครับ ดุดันนะครับแต่หลายตีเปื่อน หลายวันแล้วนะครับผมมาเห็นตัวนี้มัน ไกลๆมันจะไม่ไม่ผมไม่แน่ใจมันจะติด ตาข่ายไข่ไม้นะครับเพราะว่า อ่ามันไม่มีอ้างนะครับมันก้อนนะครับถึงผมรอไว้มันสมบูรณ์สักนิดก่อนนะครับผมค่อยมาต่อนะครับให้มันเริ่มคึกนะครับ เสียงดีมากนะครับมันก็ไม่รู้ว่าลิ้วตันไม้นะครับนกไม้ตรงนี้ นะครับก็มาติดตามชมเล่นนะครับเอ็นจะมนามเริ่มคู่นะครับมันคงจะเห็นนกแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมปิดกระจกไว้ข้างนะครับพี่น้องครับ แต่ผมนั่งในรถผมนั่งไกลๆนะครับนั่งในรถ เพราะว่า เสียงรถดังมากครับพี่น้องครับตรงนี้มันเป็น ขึ้นเนินด้วยนะครับ มันเป็นขึ้นเนินนะครับ เสียงรถดังมากนะครับพี่น้องครับ ผมจะใต้พี่น้องเล่เป็นกลางๆนะครับพี่น้องครับจะใต้พี่น้องเล่ทั้งหมดทำทำทำมีนกมาเข้ารวมนะครับพี่น้องครับ ครับก็ก็ก็ไปด้วยนะครับที่ห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ทำคลิปมาให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าติดภารกิจ ไล่เรื่องนะครับวันนี้แต่ยุทธนี่ก็วันนี้ก็ยุทธนานนะครับเตมา เอ่อจะพาไปจะพาแฟนไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับพี่น้องครับ ช่วงสิบโมงนะครับสิบโมงกว่าๆ ตอนนี้ช่วงเช้าก็ระว่างรอเวลาผมก็เอานกมาตั้ง นะครับ เขาถ้าเป็นปลาตายเขาว่าให้มัน ให้มันกัดเลยนะครับพี่น้องครับอันมันกัดเลย <laughs> นะครับมัน เหมือนกับ โรคไอ้มันกับยาเสพติดสักอย่างนะครับการต่อนกนะครับเมื่อต่อแล้วมันจะหยุดยากนะครับพี่น้องครับ คนที่ลงเสน่ห์เสี่ยงนกเข้านะครับจะหยุดยากนะครับพี่น้องครับถ้าได้กำค่าจะเลยหรือว่า นกได้ขี้ใส่มือแล้วนะครับเขาว่านะคนแต่เล็กก็ว่าถ้านกได้ขี้ใส่มือแล้วมันหยุดยากนะครับพี่น้องครับ มาตามชมกันเลยนะครับไอ้เป็นหน้าที่ของเจ้ามดน้ำนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอนนี้มีนกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้าว่างรุ่นจริงๆนะครับพี่น้องครับ ไม่ทราบว่า ว่าตัวอื่นก็ไม่แน่นะว่าลูกตัวอื่นก็ไม่แน่นะครับพี่น้องครับ เจ้าเจ้ามดน้ำกำลังคู่นะครับพี่น้องครับ นะครับเจ้ามดน้ำอยู่นู้นนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันนั่งอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่านึกว่าง่างมันเพิ่งออกออกขึ้นมาเร็วนะครับพี่น้องครับ นะครับ มันดังกั้นนะครับพี่น้องครับแต่ไม่ได้ยินเสียงผม นะครับจะมานำอยู่นู้นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปหาจะมานำไหมนะครับพี่น้องครับ จะมานำอยู่ที่เสานะครับ นั่นนะครับผมพลางปะเนียด มากับปะเนียด สองชาตินะครับวันนี้จะมานำมันจบลูกนี้นะครับพี่น้องครับ ส่วนปะเนียดบงกัดข้าผม ผมจะเอาให้จะมดดำอีกนะครับจะฮัดจะมดดำนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีนกตัวนะครับมาสู้กับเจ้ามดงามนะครับพี่น้องครับนั่งอยู่ที่ เล็ก เบอร์สี่นะครับพี่น้องครับ นะครับลงเย็บเร็วนะครับพี่น้องครับ รอยเร็วนะครับพี่น้องครับไปเลยตัวตนกันครับผมนะครับพี่น้องครับ
เรื่องอะไรนั่นไหนบินไม่รอดเด้อ
ผมต่อมันนะครับ
อ๋อ
ผม
นึกว่ามันบินไม่รอด
ผมมาต่อเอาดอกมาต่อมาไปเลี้ยงครับ
อันหนองไรอะเนี่ย
นกเขาครับนกเขา
เออเขาเขาว่าพื้นดินก็ ดีก้อยปอป่าไม่ไปดูกลางของแล้วแหละ
อ๋อครับ
เป็นรอยรอยลง
ครับที่บ้านเราเมื่อแรกแรกลงผมจอบนี่ครับต่อ
เออ
ครับวันนี้พาแกจบกันนะครับแกเดินมาเลย
แล้วตั้งแต่เรา เปิดได้เก้าปานนั้นเนอะ
นายนี่บอกว่านกนี่มาต่อเลยครับ
เราถึงสามเพื่อทีนี้
เนี่ยผมขึ้นไอ้นี่นะครับวันนี้ตึงมาอันนี้ นี่ใจกรงเนี่ยครับเนี่ยมันมามันมาหนังนี้ครับแล้วมันมามันแกว้งข้างบนนะครับ
อ๋อ
หนังตึงไอ้นี่ยับครับ
อ๋อผมมันเหยียบไปอันนะ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้ต่อได้ถึงนู้นตัวนึง
ตั้งนี้ได้กี่ตัว
ตัวเดียวนี่ครับตัวเดียวต่อ
อ๋อ ปีกโก้ยังแต่ว่านี่ตายหลายปีแล้ว
อ๋อ
ตายเป็นรอยรอยนี่
ครับ
กันน้องเดินหน้าบ้านมันอีกแว่นมาเต็ม
อ๋อ อันปลาไปแน่ครับ
ตายไปหน้าตาน้ำกีฬานี่ไปแล่ปลาอ๋อหนึ่งในจับ
อ๋อเตก็ค่ายปลาอ่อนตรงนั้น
ยาก กา
ปีกว่านั้นค่ายปลาอ่อนอยู่
ไอ้มันไม่มีรถยายเดินแต่อดรออ่ะ
อ๋อพอได้เดินนะครับ
นี่ต่อทุกวันแล้วนะ
ไม่ครับตั้งที่วันหยุดเลยครับผมทำงานนึงก็มาต่อวันหยุดต่อนุกๆนี่ครับ
ไปร้านเลยนะ
ครับผม ครับพอดียายแกเดิน ผ่านมานะครับยายแกเดินผ่านมาถึงแกจบกัน นกนี้สวยนะครับพี่น้องครับก้นนวดแมวไปเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ เรื่องแรกเลยก้นนวดแมวแซมมานะครับ เป็นนกซี่อิฐนะครับพี่น้องครับเป็นนกซี่อิฐ อันนั้นปีกระสวยครับพี่น้องครับมาคู่ผมก็ไม่ได้ มีเซียนซ้อด้วยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ มึกมันเล็กๆครับพี่น้อง นี่ครับ เชลเลยตัวตี ผมก็จำไม่ได้นะครับของจำน้ำนะของของปีนี้นะครับ ตัวตีซี่หรือว่าตัวตีห้าตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ เลยของจำน้ำปีปีนี้นะครับ เป็นนกซีอิดแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมจะเอาไปกั้งไว้แล้วนกซีอิดมันดูดีครับพี่น้องผมจบ ทำนกต่อได้ดีนะครับพี่น้องครับ มีเซียนซ้อนะครับพี่น้องมีเซียนซ้อ ไม่ทราบว่าเสียงไหนนะครับตัวแต่ว่าตัวไม้ผมมานั่งอยู่ มันมานั่งอยู่นะครับตัวไม้มันลงเหยียบนะครับปีกยาวครับพี่น้องครับ เนี่ยครับจะเลยตัว ที่น่าจะเป็นตัวตีห้านะครับหรือว่าตัวตีสี่ประมาณนั้นนะครับ ต้องจำหมดน้ำนะครับต้องปีออกงานนี่นะครับพี่น้องครับ มามั้ง มา ดูน้ำคู่ไส้นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ต้องเก็บนะครับแต่หมน้ำคู่ไส้นี่มีพิเศษ นะครับแต่ถ้าหมน้ำคู่ไส้นี่มีพิเศษเมื่อทุกตัวครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นนกซีดด้วยนะครับผมจะเอาไปให้ปลาหลานนะครับเอาไปให้ผัวหลานนะครับพี่น้องครับ นี่ก้นนวดแมวนะครับพี่น้องแซมเต็มเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับก้นนวดแมวนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ เป็นเส้นเหล็กๆนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับช่วงเช้านี้คงจะต้องจบคลิปเพียงตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับตอนบ่ายผมจะออกอีกสักรอบนะครับผมพาแฟนไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่แดนใต้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ